ขอขอบคุณนะครับ คุณธินภัทรที่โดเนทมาให้ผม เจ็ด บาท พากย์สนุกมากเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณจิรภาสที่โดเนทมาให้ผม สิบ บาท ขอบคุณมากๆครับ
นี่องค์ชายท่านนะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แล้วเหตุใดท่านจึงเลือกที่จะฆ่าข้าคนเดียวที่สามารถช่วยท่านได้กันล่ะเฮ้อน่าขำสิ้นดี แล้วมันจะมีเหตุผลใดล่ะ ที่ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าข้าน่ะเป็นองค์ชายของอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ แต่ตัวของเจ้านั้นเป็นสายลับจากอาณาจักรร้อยข้างขาว เหตุผลแค่นี้มันยังไม่เพียงพออีกเหรอ เจ้าไส้ศึกของศัตรูฆ่ามันซะ เฮ้ย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก องค์ชาย เดือดทะลุจุดศูนย์เออแข็ง แข็ง แต่ว่ามันคนละท่ากันนะเว้ย ช้าก่อนองค์ชาย สองคนนั้นที่อยู่ข้างกายหลี่ยี่ เขาเป็นถึงจอมยุทธขั้นที่สี่ อีกทั้งตัวหลี่ยี่ ถึงแม้ว่าเขาจะยังเด็กอยู่ แต่ว่าตัวเขานั้นอยู่ถึงจอมยุทธขั้นที่สองข้าคิดว่าบางทีเขาน่ะ อาจจะมีประโยชน์ก็เป็นได้
เอ่อจอมยุทธขั้นที่สี่ก็คืออาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สี่นะครับ ผมจะเรียกแทนว่าจอมยุทธแทนนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะยาวเกินไป
ฮ่าฮ่าฮ่านี่องค์ชาย ค่าตอบแทนของข้าน่ะมีมูลค่าสูงมากเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดว่าตัวท่านนั้นอยากให้ข้าช่วยท่านแล้วแล้วก็มีเพียงสามอย่างเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ท่านได้ขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จ สามอย่างอย่างนั้นเหรอ ไหนเจ้าลองว่ามาสิ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกองค์ชาย ข้อที่หนึ่งให้ท่านนำตัวหลี่ชุนหยางออกจากเมืองแห่งนี้ ข้อที่สองจัดการผู้บัญชาการเสี่ยวชิงหวางซะ ส่วนข้อที่สามนั้น ให้ซ่งลี่ชานอยู่ภายใต้การควบคุม เรื่องแค่นี้นั้นไม่เหนือบากว่าแรงท่านใช่ไหมองค์ชาย แค่นี้กับผีนะสิหลี่ชุนหยางนั้นวรยุทธ์ของเขานั้นแข็งแกร่งหนึ่งในสามของอาณาจักรแห่งนี้ เจ้าจะให้ข้าทำอะไรกับเขาได้ อีกทั้งตัวเขานั้นยังมีกองกำลังทางทหารอีกนับไม่ถ้วน แถมตัวของเขานั้นยังเป็นที่นับหน้าถือตาของเหล่าทหารในเมืองแห่งนี้อย่าว่าแต่ข้าเลย แม้แต่องค์จักรพรรดิเองก็ไม่กล้าทำอะไรเขาหรอก และก็ทำไมข้าจะต้องฆ่าผู้บัญชาการเฉียวด้วยล่ะถ้าเกิดว่าข้าทำเช่นนั้น ก็เท่ากับว่าข้านั้นนำความพินาศมาสู่อาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ ถ้าเกิดไม่มีเขา แล้วใครล่ะจะมายืนหยัดต่อสู้กับพวกเราจอมยุทธขั้นที่ห้าจากอาณาจักรของเจ้ากันล่ะ เฮ้ย นี่องค์ชายท่านน่ะใจเย็นๆก่อนสิ ท่านลองคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าหลี่หยุนเซียวนั้นรักษาการบาดเจ็บของเสี่ยวชิงหวางได้สำเร็จแล้วก็ ท่านลองคิดก่อนสิ ว่าองค์ชายฉินเย่นั้นไม่เพียงแต่เขาจะได้รับการสนับสนุนจากซ่งลี่ชานแต่รวมไปถึงเสี่ยวชิงหวางด้วย ส่วนหลี่ชุนหยางนั้นถ้าเราไม่ให้เขาออกไปจากเมือง กองทัพของเขานั้นมีมากกว่าครึ่งในอาณาจักรแห่งนี้ เมื่อเขาอยู่ข้างชินเย่ถ้าเป็นแบบนี้แผนการของท่านจะสำเร็จได้อย่างไรกันล่ะ เฮ้ยที่มันพูดมาก็ถูก แต่ว่าการที่ตัวข้าต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเช่นนี้ ทั้งหมดมันก็มาจากการปรากฏตัวของไอ้หลี่หยุนเซียวนั่นเฮ้ยยิ่งพูดยิ่งแค้น นี่เรื่องนั้นน่ะไม่เห็นจะยากเลย ถ้าเกิดว่าข้าไม่ต้องการให้หลี่หยุนเซียว รักษาการบาดเจ็บของเซียวชิงหวางก็เพียงแค่ไปฆ่าเจ้านั่น เรื่องทั้งหมดก็จะจบลง แน่นอนองค์ชายว่าหลี่หยุนเซียวเอง พวกเราต้องจัดการเขาด้วยเช่นกัน แต่ว่านะ เราจะปล่อยให้เซียวชิงหวังหลุดรอดไปไม่ได้เช่นกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะองค์ชาย ถ้าข้าจำไม่ผิด ท่านนะเคยส่งคนไปจัดการกับหลี่หยุนเซียว และก็องค์ชายฉินเย่ด้วยไม่ใช่เหรอ แต่ว่าผลสรุปก็คือ ล้มเหลวกลับมานี่ เฮ้ยไอ้เจ้าเด็กนี่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่เพียงแต่ข้าจะทำงานไม่สำเร็จ แต่ว่าข้ายังเสียรองผู้บัญชาการของข้าไปอีกเฮ้ยจีเพ่งเอ้ยนี่องค์ชาย ถ้าเกิดว่าท่านฆ่าผู้บัญชาการเสี่ยวชิงหวาง คนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำของผู้บัญชาการหลักทั้งห้าหน่วยนั้น ก็คือผู้บัญชาการเก่ายังไงล่ะ เมื่อผู้บัญชาการเก่าได้ขึ้นมารับตำแหน่ง ผู้นำหลักของเหล่าห้าหน่วยพิทักษ์ทหารราชองครักษ์เพียงเท่านี้สิทธิ์ในบัลลังก์ของท่านจะไปตกอยู่ในมือใครได้กันอีกล่ะ เอาละองค์ชาย เดี๋ยวข้านะจะเล่าแผนการทั้งหมดให้ท่านฟังเอง เมืองทองคำและหุบเขามังกรนั้นตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรเทียนซุยและอาณาจักรร้อยขังขาวสองเมืองแห่งนี้ก็คือเขตชายแดนของอาณาจักรเทียนซุยและอาณาจักรร้อยขังขาว กองทัพของหลี่ฉางเฟิงนั้น ตั้งอยู่ที่หัวอันด่านหน้าชั้นนอกของอาณาจักรทองคำแผนการของข้าก็คือต้องการให้ท่านออกคำสั่งให้เหล่ากองทัพร้อยขังคาวของพวกเราใช้ทางผ่านที่อยู่เขตแดน หุบเขามังกรและหัวอัน เพื่อให้กองทัพของพวกข้านั้นปิดล้อมรอบมหานครเมืองทองคำเจิดจรัส ถ้าสามารถทำเช่นนั้นได้ เพียงเท่านี้กองทัพเฟยหลงของหลี่ฉางเฟิง ก็จะตกอยู่ในกับดักของพวกเรา หากพวกเรานั้นสามารถปิดล้อมรอบเมือง มหานครทองคำเจิดจรัสได้แล้วล่ะก็ จะทำให้การส่งเสบียงที่มายังกองทัพของหลี่ฉางเฟิง ถูกตัดขาดออก เพียงเท่านี้ด้วยกองทัพของเขาที่มีจำนวนคนถึงสี่แสนนาย เมื่อขาดเสบียงอย่างมากสุดก็น่าจะอยู่ได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น และถ้าหลี่ชุนหยางเขารู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ ด้วยระยะทางของอาณาจักรเทียนซุยและมหานครเมืองแห่งทองคำเจิดจรัสนั้น อยู่ห่างไกลกันมาก ตัวเขาเองนั้นคงจะอยู่เฉยไม่ได้ คงรีบจัดหากองทัพที่แข็งแกร่งของเขานั้นออกไปช่วยลูกชายของเขาอย่างแน่นอนอ่าไง เป็นไงล่ะ แผนการของข้า เพียงเท่านี้ถ้าตัวท่านคิดจะทำอะไรแล้วล่ะก็ ท่านก็สามารถทำได้อย่างสะดวก เฮ้ยแผนการบ้าบออะไรของเจ้าวะ ไม่เพียงอาณาจักรเทียนซุยจะสูญเสียมหานครเมืองทองคำเจิดจรัสแล้ว แต่ยังเสียเมืองด่านหน้าหัวอันอีก ถ้าเป็นแบบนี้อาณาจักรเทียนซุยฝั่งตะวันออก ก็เสี่ยงต่อการถูกโจมตีของอาณาจักรร้อยค้างคาวของเจ้า แบบนี้มันดีตรงไหนกันของเจ้าวะ ไม่เพียงแต่สูญเสียเมืองสองเมืองนั้น แต่ในอนาคต พื้นที่ส่วนใหญ่ของอาณาจักรเทียนซุยคงสูญเสียไปแน่ เฮ้ย องค์ชายท่านน่ะใจเย็นๆก่อนสิ อย่าเพิ่งได้เข้าใจผิดไป การที่หลีชุนหยางออกนอกเมืองไปนั้น ทั้งหมดก็เพื่อทำให้ท่านดำเนินแผนการได้สะดวกเพียงเท่านั้นเอง ในอีกไม่นานนี้จะเกิดการจัดอันดับของอาณาจักรขึ้น ท่านคิดว่ากองทัพร้อยค้างคาวนั้น จะเสี่ยงทำการโจมตีกับกองทัพของหลีชุนหยาง และหลีฉางเฟยได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดการต่อสู้ขึ้นแล้วล่ะก็ คงมีการสูญเสียจำนวนมากแน่ ถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นแล้วล่ะก็ มันคงส่งผลเสียในการจัดอันดับของอาณาจักรที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าท่านลงมือตามที่ข้าบอกสำหรับอาจารย์ขององค์ชายชินเย่ซ่งลี่ชาน เดี๋ยวข้าเนี่ยจะจัดการกับเขาเอง